Creator สาย Faceless ที่ใช้ เอ ไอ ในการสร้างคอนเทนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะสร้างรายได้บน YouTube จะรอดหรือร่วง เนื่องจาก YouTube เขามีการออกกฎใหม่อย่างเข้มงวด ซึ่งจะมีผลในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้ เดี๋ยววันนี้เราไปทำความเข้าใจกฎใหม่ไปพร้อมๆกันนะคะ เว็บไซต์เนี้ย Merca สองจุดศูนย์ เนี่ยเขาก็ยังมีการวิเคราะห์มาอีกว่า YouTube มีการ clarify ว่า ตรงนี้หมายความว่าเขาไม่ได้ห้ามใช้ เอ ไอ นะ แต่ว่าผู้สร้างหรือว่า Creator เนี่ยจะต้องใส่ value หรือว่าใส่คุณค่าของมนุษย์เข้าไปจริงๆ มาอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ เป็นเว็บไซต์ podcasto dot A I นะคะ มาดู overview นะคะแทนสรุปให้สั้นๆเลยแล้วกันนะคะว่าก็คือเขาย้ำเลย หนึ่ง ความเป็นต้นฉบับ สอง ความมีคุณค่า สาม สอดคล้องกับหลักชุมชน ที่ได้จากเว็บไซต์ merca สองศูนย์ ดอท คอม กับ podcasto dot A I นะคะ อย่างเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องของประเภทเนื้อหา ถ้าเป็นแนว reaction video ที่แบบไม่มีมุมมองของผู้สร้างหรือว่าไม่มีมุมมองของ creator แค่เอาตัวเองไปเป็น overlay อยู่บนหน้าจอ แค่พยักหน้า หัวเราะ ชี้จอ ไม่พูด หรือว่าไม่มีการใส่ความเห็นส่วนตัวเลย อาจจะมีความเสี่ยงในการที่จะแบบถูกถอดสิทธิ์จากโปรแกรมสร้างรายได้ก็ได้ พวกวิดีโอคอมเมนต์ที่ใช้เสียง เอ ไอ ทั้งหมด เช่นพวก text to speech ไม่ได้มีน้ำเสียงหรือว่าไม่มีมุมมองของมนุษย์ เสียงที่มันแบบดูเป็นเหมือน robot มากๆ เสียงที่แบบเป็นการอ่านสคริปต์แบบแห้งๆ ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเห็นคลิปประเภทนี้แบบเยอะมากนะคะ พวกคลิป compile พวกไฮไลท์คลิปที่ไม่ได้มีการปรับแต่งใดๆเลย เช่น พวกรวมคลิปจากแหล่งต่างๆ โดยไม่มีการตัดต่อ โดยที่ไม่มีการใส่คำอธิบาย โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนบริบทนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการนำเนื้อหาของคนอื่นมาใช้ โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือมันไม่เป็น original นั่นเองนะคะ พวก short ที่แค่จ้องจอเฉยๆ ดูคลิปของคนอื่นเฉยๆ อันนี้เราก็น่าจะเคยเห็นคลิปประเภทนี้นะ ไอ้พวกคลิปสั้นที่มีแค่คนดูวิดีโอคลิปโดยไม่พูด โดยไม่มีปฏิสัมพันธ์ใดๆเลย พวกวิดีโอจาก เอ ไอ ที่ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลย คลิปที่ใช้ เอ ไอ สร้างทั้งสคริปต์ ภาพ เสียง แล้วก็โพสต์โดยไม่มีการปรับแต่งใดๆนะคะ เหตุผลที่คิดว่าอาจจะแบบเสี่ยงต่อการถูกตัดเพราะว่ามันไม่มีในเรื่องของ human added value นั่นเองนะคะ เนื้อหาประเภท remix ตัดดัดแปลงคลิปแบบเปลี่ยนน้อยมาก อาจจะเปลี่ยนแค่ฟิลเตอร์หรือ crop ภาพ หรือไม่มีเนื้อหาใหม่ ช่องที่มีวิดีโอแนวเดียวกันซ้ำๆ ทำวิดีโอคล้ายกันเป๊ะ เช่น รูปแบบเดิม คำพูดเดิม สไตล์เดิมทุกคลิปเลย อันนี้ก็จะเข้าข่ายเนื้อหาซ้ำซาก หรือว่าเป็นเนื้อหาที่แบบมีการผลิตเป็นจำนวนมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดจากการที่แทนลองไป research มานะคะ เพื่อที่อยากจะทำความเข้าใจในส่วนของ policy ใหม่ที่มันกำลังจะ effective ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อ Content Creator ไม่มากก็น้อยนะคะ